สวัสดีค่ะพี่น้องว่าจ้องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL โอ้ยหาว
ละแปด โอ้มือละแปดร้อย
เฮ็ดหยัง
กวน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 ว่าแม่นกวนคนเด้อกวนหมา
เข้าจาก
กวนหมากวนหมา
ก็ถามปีว่าน้ำปีเอาปีมันสนิท
<laughs> จักหิวจักแนวใดดอกเบิ่งพุ่นพุ่นผู้ใดอยู่ในพุ่นอ้าวเจอกันทีไรหาวทุกที
กัดเลย กัดเลยแคนกัด
<laughs>
เฮ้ยท่าน
เออ
เช็ดขี้ตา
อีหลี
หน้าตาคือหมาอีหลีวะ
มันมันบ่คือมื้อนั้นมันหน้ามันซื่นแล้ว
เห็นบ่หน้ามัน
มื้อนั้นมันง่วงนอนบักคักเด้
เบิ่งมัน
บ่ได้เต้น
แมว
ใส่สุดใส่สุดนี่ละเต้นเลย
ดมตีนหมู
ตีนมันใหญ่ตีนจุ่มบัก
ได้
อืม
ใหญ่เลย
สองร้อยตัวใหญ่
ตีน
สิกลับบ้านแล้วเพิ่นก็ใช่จะพาไปบ้าน
สองร้อย
มันสิโตใหญ่คือว่า
มากบ่
สงสารหมาเพิ่นว่า
มาพ้อกันเทื่อหน้าเบิ่งตัวใหญ่กว่าเก่าเลยเนาะ
พ่อ
อยู่บ่ได้พุ่นล่ะ
พ่อยังก็ใช้นมใหญ่กว่าหอย
โอ้ <laughs> หันไปบ่ได้
บ่ค่อยอยู่ซื่อๆ
หิวน้ำบ่เอา
หิวน้ำติ
มันมันมักน้ำเย็น
มันร้อน
ถ้าอยู่ดอกวันที่สามสิบเหรียญบ่ไกลเนาะ อยู่ไส แล้ววังหน่อยงานวัดหยังนี่ล่ะ อ๋อวังหน่อย
โอ๊ยกินโค้ก
อ๋อบ่ได้เข้ากรุงเทพตัวนี้
แมว
พอดีล่ะ
ใครอะ
เฮาก็ข่าวเดียวมันฮอดวังหน่อยเลย
ใครอะ ใครอะ
วันที่วันที่หนึ่งก็มีหลายเขาบุกงาน
ทานน้ำแน่
แม่นยิงยาวเลยบัดนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด
แค้นท่าไหมแค้นอาบน้ำท่าแป้งแม่ลูก
แป้งบ่เย็นตัวนี้
เอาแป้งเบบีไม้มันสิเย็นจั่งใด
จักก็ว่าแต่มันเย็น
เอากินแล้วเอา <laughs> เอาเอาเอา
หิวข้าว
เห็นตัวเองแล้วเออเอา <laughs> มันเห็นเจ้าของนะ
บ่แม่นหมู่ดอกลูกนั่งลงนั่งนั่งลง
นั่งลงเออนั่นหมาขี้ดื้อ
กัดใจไปน้ำไหลบ่ โอเคอยู่ได้หรอน้ำอย่ากวนลูกอย่ากวนอย่ากวนกัดเลยกัดเลย
โอ้
การการ
โอ้
ดีวะ
มาพี่มาพี่แคนนั่นเอามันมาเบียร์เบียร์เบียร์มันมาเอาเออขาด
อย่ากวนอย่ากวนกัดเลย
ขาดขาดขาด
กัดหงพยังกันชัยเลยลูก
ดึงมันมาดึงมันมา
มือแรกประเทศมารุดห่างเลยแม่
เออ
มาไปรถ
งั้ง
ดึงมาดึงมา
มานี่
งานเริ่มสองทุ่มมาหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้า
มาเร็วดิมากินอันนี้เร็วๆ
นี่นี่นี่
สุดอยู่ใส่สุดอยู่รถบ่
ของยูรถเบิ้งอย่างยูรถเบิดเลยของเงยเบียร์กับยูรถของแม่กับยูรถ
ดึงมันมา
พูดโอเค
ดึงมันมาบัด
พี่พี่พี่จะไปกัด
กัดขาโค้งพยังกันชัยเลย
พี่ชายก็มามาจากอุบลมา
เออนั่น
กัดขาโค้งเลย
แต่บ้าน
ตอด
เออ
ขายพ่อ
เดี๋ยวมันสิ
เออ
ไปเนาะก็อยู่
เออนั่นดังจุ่มน้ำแล้ว
ที่แรกก็ว่าสิกลับเองนั่นแหละก็เลยโทษให้มันมาครับ
อุ้ยอัน
ค่าน้ำมัน
เอานอนเฝ้านอนเฝ้านอนเฝ้าบัดนี้นอนเฝ้านอนเฝ้าเลย
บอกไปดิเพราะว่ามือ
เบิ่งน้ำลายมัน
บ่แม่นน้ำย่อย
ไม่เลย
ทำไมแต่ถุงน่องแต่ที่
กินโคก
ผมข่อยในสภาพว่าเป็นแม่ป่า
เออนั่นเออเออบัดนี้ก็สิความแน่บัดนี้ อืมเออเอาเออนั่นละเออละเอามาเล่น
น้อยซุนี่เล่นดีขนาดนี้นี่
ฮะ
เล่นมาเศร้าหน่อยๆเกิดเป็นคัดดีครับ
แมน กะกะซ้ำกะซ้ำเล็กหน่อย
น้อย
อืม
ต้าวเตียน
ถ้ามันคนก็สิเท่าใดสามสี่ขวบนี่ล่ะเนาะ
กำลังมึน
ประมาณสอง
ไม่ได้เลิกตีได้ปะ
<laughs> กำลังดื้อๆแม่นบ่
โอ้ย
สองขวบกำลังมึน
มีแห้งได้เดี๋ยวอาบน้ำมีแห้งมีแห้ง
มันก็ร้อนอ้าวให้เนาะแดดว่าแต่สิตาย
อ่ะ
ปิดไว้
อ่ะ
ปิดไว้ปิดไว้เออนั่นเย็นแล้ว
อ่ะ คนลงไปมาคนทางมัน
เออ
คนทางมันคนมัน
ดึงขั้นเขียวมันเนาะ
<laughs> มีแต่ผู้คัน
ว่ามันสิอยู่นี่มันสิบ่เหงาตาย
นอนญ้อนอันอันนี้ค่ะนอนญ้อนอันอันอิหยังก่อนเหย้ามือ
พันเดียว
อืม
เห็นแล้วก็พันเดียว
เก็บของมาเบิดบ่
เบิร์ด ว่า
แม่นบ่
เอาพอ
จะคล้องไว้ในหลังของนั่งสองอ่ะ
จั่งใดลืมเอาอั่น
เบิ่งคิวแม่ละ
เสียไม่อั่นหยิบลงแหมบัดม้วนใส่กันเบิดเลยหามึง
แม่ข่อยเอวน้อยบ่
ยังไม่ได้ลอยมัน
โอ้ยช่วยช่วย
สิ้น
หีตีบ่
โอ๊ยมานายแท้
นกบ่มีหีกับปู
<laughs> ศูนย์คน
โอ้ยไปอยากกันใจไหม
คนคำสิบอกนะ
อันนี้คือล่ามแปลภาษาบ่
แต่ซัว คนเดียวนะ ทำซัว
ศูนย์บ่
เอาแรกนี่มีคนสิเล่นงิ้วน้ำตี
ว่าว่าอิหยัง
แคนโขงเจียมเลยนี่แคนโขง
นี่หอดภาษาจีนมา
ติเปลี่ยนชื่อแล้วบ่
แคนขาโค้ง
แต่ยังมันมีคนสิเล่นงิ้วน้ำยัง
แค้นขาโค้ง
แคนขา
ขาโค้งนั่นพอมัน
ไม่มีอ่ะประมาณนั้นรถไฟ
นั่นเด้เออ
หัวนมหัวนมท่อหัวหมาดิกะวาดของงามซุ่มหีตี
โอ๊ย
หอมหอมหน่อยหอมหอม
หอมบ่
แต่ว่าซิเมิดล่ะ บอกเขาหน่อย
เอา
เวลาเขาจะบอกเฟซข่อย
อิหยังก่อนนะหมอสิบ่เดี๋ยวบอกเขาแนว
น้ำหอมเสียเพิ่นบอกเขาแหละเพิ่นว่า
เอาคือมาดีแท้เอาไปให้เบิดแล้วตัว
โอ้ยอีพ่อใส่ใส่เขาใหม่ใส่กับป้าแดนเหรอจะถามเขาอยู่
เออเฮ้ยขั้นเขียว
มันก็ขึ้นมาอย่างกันใช่ไหมวิลลี่นั่นแหละ
ถ่ายคลิปทำไมถ่ายคลิปกันนี่แหละ
โหสิบ่ยืมดอกน่าจะขอเลยเนาะมันจะ
ฮะสี่โลหอดบาทผม
เหนื่อย
งานมันงานมันเลยงานมันนี่เออ
เขาแต่งหนาจากโมงสู
หกโมงสิไปแล้วนะ
หกโมง
จ้า
หกโมง
หาน้อง
อ่า
โอ้ย
อ่าน้องแคนบอก
น้องจะกลับอุบลแล้ว
แต่จะร้องพื้น
สวัสดีค่ะกับสวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
น้องหาน้องแคน
<laughs>
น้องแคนมีน้องมาเล่นด้วย
เออ
แคนมีน้องมาเล่นด้วยเล่นกับน้องไป
เข้ามาเลยค่ะลูก
เล่นกับน้องเลยไป
เออ
น้องมาเล่นด้วย
มันละนอนให้เขาเล่นดีดี
นั่งเลยลูกมาเล่นกับน้องเลย
เมียไปเล่น
ไม่ยากไปหอด
อย่าหยุดฝันถ้าคุณยังไม่ตื่น โหด ฝันต่อไปมันแจ้ง
โอ๊ย
แม่แก้มจำได้ปะเนี่ย
คะ
จำได้ปะเนี่ยเขาพ่อกันมือไปของมาไล่อยู่อันอันอีหยังกับตลาดปันลูก
อุ้ย
สมุทรปราการพุ่นบางพี่เป็นแบบไกลๆนึงอ่ะ
อยู่อยู่กรุงเทพบ่ค่ะ
มือมือของมาไล่ให้เจ้าแหม่ บางห้างผ้าใสแหม่
อ๋อ จ้าๆๆจำได้อยู่มื้ออั่นอั่นอยู่อั่นหม้องอั่นก่อสร้างอั่นฝุ่นไงๆน่ะ
จำได้ปะ นั่นแหละมองตลาด
เอาไปแล้วน้องไปแล้ว
หนูน้องไปแล้ว
นั่งไป
<laughs> น้องไปแล้ว
ฮะตามแม่บอก
นั่งไปยี่สิบนาทีแต่กินมาละ
เอาเขาจะเอาสารนะลูก
เอ้าลุกเถอะแม่เพิ่นสิเอาสาด
เอาหนูมากันแล้วนะมาแล้วลูกมามาลูกกันไปบัวมาไปบัวมาเนาะ
<chuckles>
ไปบัวมานี่ ไปบัวมานี่มาใส่รองเท้าค่ะ
เอ้า ใส่รองเท้าก่อนค่ะลูก
ใส่รองเท้าค่ะ
เนี่ยแล้วสิไปจองศาสตร์แล้ว
เออ
โอ้ใหญ่ให้ได้บัตรทีนี้
แม่เลาสิไปจองหน้าร้านเด้ <chuckles>
อ่ะใส่รองเท้าก่อน
โอ๊ย
ไปแล้วหนู
เอา
<chuckles>
แล้วยายถ่ายรูปให้อ่ะหนูอุ้มแล้วหนูใส่ยายถ่ายรูปให้
อะอุ้มเร็วอุ้มไหวไหม
ไปเกิดอะไรแบบ
อุ้มไหวไหมที่บ้านก็มี
ฮะ
<chuckles>
ตั้งห้าหกตัวแล้วก็เลี้ยงมัน
จ้ะ
ฮะ
ไอชิชูอยู่ในห้องอีกตัวนึง
ก็จะเอามันไป
แมวอีกสามตัว
อือฮึ มีม
ห้องสามารถ
อะ ท่านใหญ่กันโกเด้น
เปิดแอร์
ว่าเป็นโกเด้นไอ้
เดี๋ยว
ลอกแหม่
แน่นอนอยู่แค่
ได้ผูกไว้มันไปกินไก่เขามันไปกัดไก่เขา
จ้ะ โอ้โอ๊ยมันก็
อะหนูอะหนูอุ้มสิเดี๋ยวยายจะถ่ายรูปให้
คักปานหยังแหล้ว ล็อกเนาะ
อะหนูอุ้มสิ
ได้ล่ะ
อุ้มไม่เป็นยังไงอันนี้นี่อุ้มอย่างนี้เนี่ยอุ้มอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ไม่เป็น <laughs>
อะหนูอุ้มก่อนยายถ่ายให้
เดี๋ยวหนา
น้องแคนกับกับ
เนี่ยเนี่ยน้องไปแล้วน่ะนะ
อุ้ยมาหาไอ้
เออนั่นน่ะ
น้องไปแล้วน่ะ
จะกินมุกหน่อไม้หลาย
เอาไปจุ่มกินน้ำตั่ว
แค่ตัวหากินเรื่องอื่นเนี่ย ต้องใกล้ไปเลย
มันร้อน
ซีดซีดมันน่ะตีดมันตีดกินหยัง ตีดกับซีดไม่แถวอ่ะกินตีด
อันนี้เร็วยายถ่ายให้
ไปแล้วไปแล้ว
หนูไม่ได้ถ่ายหนูจะได้ถ่าย
ไปแล้ว
ให้พี่เขาอุ้มแล้วหนูยืนถ่ายรูปกับน้องก็ได้ค่ะ
เอาอุ้มให้หน่อยอุ้มให้หน่อย
อย่าน้องลูก
เออ อุ้มให้แหน่อุ้มให้แหน่อุ้มให้แหน่แล้วก็มาถ่ายรูปนำน้องเออ
เดี๋ยวเพื่อบ่
เออ โอ๊ยมันแฮ่งหน้ายากๆแคน
หันมาลูกหันมา อาหารมาอาหารมาเอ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 าหัวหัวน้องสั่นหนูยืนกันยืนยืนด้วยยืนด้วยอ่ะ หนึ่งสองสาม
เป็นตาซัง
โอเค ขอบคุณนะคะ อีกอีกเดือน
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
แห้งโตใหญ่ค่ะในบัด